รวยเต็มกำลังห้าวันเกิด มีเกณฑ์โชคลาภย้ายเข้า ราหูกำลังเคลื่อนออก เตรียมตัวรับเงินล้าน อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ต้องปรับสภาพอารมณ์และจิตใจให้แน่วแน่ พร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ เพราะปีนี้เป็นปีแห่งการแข่งขันของตัวคุณ ขืนมัวรีรอจะถูกคนอื่นแย่งผลประโยชน์ไปได้ ควรขยัน อดทน และคล่องแคล่ว บอกเลยว่ากระแสเงินของคุณนั้นจะมีหมุนเวียนดี เงินไหลนองทองไหลมา บ้าน รถ ที่ดิน สินทรัพย์ต่างๆที่คุณอยากได้ จะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ยิ่งขยันทำงาน ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยมากยิ่งขึ้น อันดับสอง ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว การงานที่เคยมีปัญหา หรือมีคนคอยกลั่นแกล้ง หลังจากนี้ปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลาย คุณจะมีผลประโยชน์จากการที่คุณลงทุนลงแรงไป ช่วงนี้ได้รับผลประโยชน์เต็มๆ ควรสร้างเสน่ห์และรอยยิ้มจะช่วยให้ผู้คนรอบตัวมองคุณเป็นมิตร ความสำเร็จจะต้องอาศัยเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือ โชคลาภส่วนใหญ่ได้มาจากเพศตรงข้าม การลงทุนของคุณจะค่อยๆดี ได้รับผลประโยชน์เกินคาด อย่าใจร้อน กระแสเงินจะหมุนเวียนเข้ามาเอง อันดับสาม ท่านที่เกิดในวันพุธ ภาระหน้าที่ที่มีกำลังจะลดน้อยลง การลงทุนมีช่องทางที่สดใส มีที่พึ่งทั้งความคิดและกำลังเงิน ควรประมาณรายจ่ายไว้ล่วงหน้า เพื่อจัดการปัญหาในอนาคต แม้จะมีผู้ช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่อย่าชะล่าใจ เดี๋ยวจะพอกพูนเป็นหนี้ก้อนโตง่ายๆ การช่วยเหลือจากการเงินจะมีผู้ที่ไม่หวังดีกับคุณแอบแฝง แต่หลังจากสิ้นเดือนนี้ไป ดวงชะตาเริ่มเข้าที่เข้าทาง ประสบการณ์ชีวิตของคุณจะสอนทำให้คุณนั้นรุ่งเรืองในหลายๆด้านมากยิ่งขึ้น อันดับสี่ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ปีนี้เป็นปีที่ดี ควรตัดปัญหาในเรื่องของที่ทำให้คุณรำคาญ โชคลาภลอยกำลังจะโดดเด่นเป็นพิเศษ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครั้งนี้ มีลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะได้เงินขวัญถุงหลักแสนถึงหลักล้านก็เป็นได้ หมั่นทำบุญเสริมบารมีเอาไว้ จะทำให้คุณนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ช่วงนี้ผลประโยชน์ต่างๆจะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ให้รีบกอบโกยเข้าไว้ เป็นช่วงดวงทองสำหรับคุณ สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันศุกร์กิจการที่ต้องติดต่อกับคนจำนวนมากๆจะมีผลงานยอดเยี่ยมต่อยอด connection สามารถมีคนที่จะให้ความช่วยเหลือหรือมีลูกค้ามากหน้าหลากตาเข้ามาอุดหนุนธุรกิจของคุณแบบจัดเต็มช่วงนี้มีผลกำไรดีการค้าการขายได้ยอดดีคนที่ทำงานประจำจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายและเพื่อนร่วมทีมทำให้มีความเจริญเติบโตทางสายงานหน้าที่การงานดีส่งผลทำให้การเงินดีขึ้นเรื่อยๆการเงินของคุณจะไปในทิศทางที่ดีมีเงินในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียวอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ดูดวง chanel ด้วยนะคะ